ยินดีต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษา เสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม ตั้งอยู่ ณ เลขที่ 377 หมู่ 8 ตำบลนาราชควาย อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม รหัสไปรษณีย์ 48000 สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ในพื้นที่ 17 ไร่ 40 ตารางวา เป็นศูนย์การศึกษาพิเศษที่จัดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรี ในจังหวัดที่ไม่มีโรงเรียนการศึกษาพิเศษ ในปีพุทธศักราช 2543 เปิดทำการสอนในระดับชั้นเตรียมความพร้อม จำนวนผู้เรียนทั้งสิ้น 294 คน มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 84 คน โดยมีว่าที่ร้อยตรี ดร.ณรงค์รัตน์ โชคธนาประสิทธิ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม บุคลากรปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงานจำนวน 4 คน ดังนี้ 1. นายภาคภูมิ แพงพิมาย หัวหน้ากลุ่มบริหารวิชาการ 2. นายชัยคำ มงคุณ หัวหน้ากลุ่มบริหารทั่วไป 3. นางสาวมยุรา อนุญาหงษ์ หัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล และ 4. นางสาวนิสัย จำปา หัวหน้ากลุ่มบริหารงบประมาณ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม ได้ดำเนินงานตามโครงการคัดเลือกสถานศึกษา เสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ดังนี้ การดำเนินการด้านการเสริมสร้างความสุข สุขาดีมีความสุข ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม มีการปรับปรุงพื้น ผนัง เพดาน โถส้วม ที่กดโถปัสสาวะ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก ให้สะอาดไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดี มีน้ำดื่มที่สะอาด ปลอดภัย ได้รับการรับรองมาตรฐานจากองค์การอาหารและยา มีระบบการดูแลเรื่องสุขาภิบาลที่ดี มีระบบระบายอากาศ โปร่งแสง มีช่องระบายอากาศ มีห้องน้ำเพียงพอกับจำนวนนักเรียนที่รับบริการ สภาพดีพร้อมใช้งานตลอดเวลา แยกเป็นห้องส้วมสำหรับชายหญิง โดยมีป้ายสัญลักษณ์ที่ชัดเจน โดยมีครูที่รับผิดชอบงานอาคารสถานที่สำรวจทุกสัปดาห์ จัดตั้งครูเวรประจำห้องเรียน และมีลูกจ้าง แม่บ้าน นักการภารโรง ในการช่วยทำความสะอาด ไม่ให้เปียกชื้น พื้นห้องส้วมแห้งตลอดเวลา มีช่องระบายอากาศ และติดไฟฟ้าส่องสว่างทุกห้อง แสงสว่างเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ ด้านโภชนาการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม มีการแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ตรวจสุขาภิบาลอาหาร ในศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม พร้อมทั้งเก็บตัวอย่างอาหาร เพื่อเฝ้าระวังสารปนเปื้อนในอาหาร และเพื่อให้นักเรียนพิการได้รับอาหารที่สะอาด ปลอดภัย ถูกหลักโภชนาการ และมีปริมาณอาหารที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโต ได้มาตรฐานตามหลักโภชนาการเหมาะสมแต่ละช่วงวัย มีส่วนร่วมของหน่วยงานภาครัฐและภาคีเครือข่าย ในการผลักดันนโยบาย หรือดำเนินงานที่เกี่ยวข้องต่อการพัฒนาสุขภาพของเด็กวัยเรียน กำชับผู้ปฏิบัติงานประกอบอาหาร จะต้องมีการแต่งกายเรียบร้อยและมิดชิด มีโรงอาหาร มีวัสดุอุปกรณ์ประกอบอาหาร โต๊ะนั่งรับประทานอาหารนักเรียน ถาดสำหรับใส่อาหาร และระบบสุขาภิบาลน้ำดื่มน้ำใช้สะอาด มีร่องระบายน้ำเสียไม่ให้เกิดกลิ่นเหม็น มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ สวมใส่ผ้ากันเปื้อน สวมหมวกในการประกอบอาหาร การป้องกันถังแก๊ส ระบบไฟฟ้า เครื่องทำน้ำเย็น ตู้เย็นจะต้องมีสายดิน มีระบบระบายอากาศโปร่งแสง อากาศถ่ายเทได้สะดวก มีถังดับเพลิง ตรวจสอบการประกอบอาหาร ระวังสารปนเปื้อนในอาหาร การดำเนินการสถานศึกษาปลอดภัย ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม ได้ประกาศเป็นมาตรการความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานขึ้น เมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 เพื่อความห่วงใยและตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของบุคลากร ผู้เรียนและผู้มารับบริการ รวมไปถึงมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 พร้อมทั้งได้มีการประกาศใช้นโยบายดังกล่าวให้บุคลากรทุกคนรับทราบอย่างทั่วกัน และมีคู่มือการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา คู่มือการดำเนินงานความปลอดภัยของกระทรวงศึกษาธิการ แต่งตั้งคณะกรรมการปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัยภายในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีผู้รับผิดชอบทั้งกลางวันและกลางคืน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยตามแผนงานที่กำหนด ปฏิบัติการป้องกันอัคคีภัยเบื้องต้นแก่บุคลากร การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยในศูนย์การศึกษาพิเศษอย่างมีประสิทธิภาพ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม ได้มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยองค์การบริหารส่วนตำบลนาราชควาย ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การฉีดพ่นหมอกควันกำจัดยุงลาย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครพนม ได้เข้าร่วมประเมินความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนให้แก่นักเรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนาราชควาย ได้ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดนครพนม ได้ให้ความอนุเคราะห์บุคลากรในการจัดทำรูปแบบปริมาณงานก่อสร้างที่สอดคล้องกับความต้องการของศูนย์ ในการปรับปรุงอาคารสถานที่ สิ่งแวดล้อม ให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียนพิการ ด้วยความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เข้ามามีส่วนร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษ ทำให้การดำเนินงานด้านการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้นักเรียนมีความปลอดภัย และสามารถเรียนรู้พัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพ แต่งตั้งผู้ตรวจเวรเพื่อคอยสอดส่องดูแลความเรียบร้อย และติดตามตรวจการปฏิบัติงานของเวรยาม ความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอด 24 ชั่วโมง โดยรายงานผ่านไลน์ให้ผู้บังคับบัญชาได้ทราบ มีจุดคัดแยก คัดกรองบุคลากร และผู้มาติดต่อราชการ รวมถึงการจัดให้มีหน้ากากอนามัย บริการผู้มาติดต่อราชการ และมีกล้องวงจรปิด ป้องกันบุคคลภายนอกอื่น ๆ ที่มาภายในศูนย์การศึกษาพิเศษทุกกรณีอย่างเคร่งครัด ทั้งในเวลาราชการ และนอกเวลาราชการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่มีความเหมาะสมกับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เช่น ทางลาด ราวจับ ทางม้าลาย ป้ายเตือน ป้ายสัญลักษณ์ ป้ายบอกทางจัดบริเวณที่จอดรถให้ความปลอดภัยต่อนักเรียน จัดบริการรับส่งนักเรียน จุดรวมพลตามมาตรการสถานศึกษาปลอดภัย การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยของศูนย์การศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม มีการจัดระบบช่องทางการสื่อสารด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านหลายช่องทาง เช่น จัดป้ายนิเทศประชาสัมพันธ์ รณรงค์ประชาสัมพันธ์ผ่านจดหมาย สื่อสังคมออนไลน์ ในรูปแบบต่างๆ เช่น Facebook LINE สร้างการมีส่วนร่วมของสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ชมรมคนพิการ การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย ส่งผลต่อประสิทธิภาพศูนย์การศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดนครพนม มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผล พร้อมทั้งซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยให้บุคลากรศูนย์การศึกษาพิเศษทุกคน ให้มีความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์เบื้องต้น และมีทักษะที่ถูกต้องในการเผชิญเหตุเฉพาะหน้าได้ และนำผลการประเมินไปปรับปรุง พัฒนางานด้านความปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพ ความสำเร็จของการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัยในศูนย์การศึกษาพิเศษ ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานดีเด่น รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช 2566 ปีที่ 3 ติดต่อกัน และผู้สนับสนุนภารกิจในการศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาบุคลากรและการบริหารจัดการภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ